สวัสดีค่ะ มาลีนนท์ Channel มาแล้วนะจ๊ะ วันนี้เราจะพามาทำคลุมผ้ายางกันอยู่ในเฮาส์ ที่ รถไถปั่นดินอยู่ ไปแล้วค่ะ เราจะมาพาไปดูไอ้ที่เราทำเสร็จแล้ว3เฮาส์ แบบนี้ค่ะเดี๋ยวพาไปดู มาดู ว่าเป็นยังไง ก่อนจะลงปลูก ก่อนจะทำอะไรเราจะคลุมผ้าก่อน เราหมักน้ำยาไว้กี่คืนแล้วพี่พ่อนนท์
2 คืนละ
2 คืนแล้วนะ แล้วก็ เราก็จะเอาผ้ายางมาคลุมแบบนี้ ให้มันร้อน ให้มันร้อนให้ แล้วก็
ให้พวกยาให้พวกปุ๋ยมันซึมเข้าดินก่อน เพราะว่าเราต้อง ปล่อยน้ำลงสปริงเกอร์ปล่อยน้ำลง
ก็คลุมไว้
นี่เราทำมากี่เฮาส์เนี่ย
3เฮาแล้วค่ะ
นั่นครับ
เดี๋ยวเราจะไปทำให้ดูกันว่าจะทำแบบไหน ปูยังไงด้วยนะคะ มาเบิ่งนะพี่น้อง ปิดเฮาไว้ด้วยจะได้อบความร้อน เมื่อเช้าเข้าเกือบไม่ได้โอ้ยพ่อมา
เอาถือ
มา
ถือเลยนะครับ
아버지, 면사무소 갔다 올게, 면사무소. 어? 면사무소! 면사무소 볼일 보고 올 테니까 요거 이렇게 요렇게 요런 식으로 해. 지금 문 닫아야지. 이 콩 놔둬라. 문 닫아. 그리고 이거 이렇게 이거 박스 담고 다 이거 해.
เนี่ย
오케이. 오케이, 오케이, 오케이. 이거
แล้วก็พับ
박스. 이 안에 이거 빼. 예, 예. 그리고 이거 들어가고, 요렇게.
แล้วพอเสร็จนี่ก็พับกล่องไว้ แยกกล่องไป ขายอีกทีนึง เอาไปทิ้ง แยกกล่องไปทิ้งอีกทีนึง <laughs> ไม่มีปัญหา
เมื่อกี้ ที่พ่อมาสั่งให้เอา นี่คือ รังผึ้ง รังผึ้งนี่เราต้องเอามาใส่ให้มันไปผสมเกสรดอกมะเขือเทศ
ล็อกตีนะ
น้องเปิด
มันล็อก เอ้ยเปิดไอ้นั่น มันเป็นไอ้เปิดเอาผึ้งออกตรงเนี้ย ช่องเอาผึ้งออก
นี่ไง
รังผึ้งเก่านะครับ รังผึ้งจากปีที่แล้วนะครับ
นี่พ่อนนท์ แกะเอาจากตรงนี้ออก กดแล้วมันก็จะขึ้นเอง
ไหน
กดนี่แหมเข้ามาอย่างเงี้ย
อ๋อ โอ้ย บ้านเฮาบ่เคยมีเลยเดี๋ยวนี้ระบบนะ เลยไม่ค่อยนั้นเท่าไหร่ไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่อ้าวเปิดฝั่งนี้
<laughs>
เออ
น้ำมัน
เสร็จอันนี้แล้วก็เลิกว่ะเสี่ยงว่ะ
อ่ะอีพ่อบอกเหรอ
เออบอกหนุ่มว่าเสร็จอันนี้แล้วก็เลิกแป้ง
หน่วยคือแตงเร็วแท้ เอา ไปพ่อนนท์พับกล่อง
นี่คืออะไร
มันหิวข้าว
อ๋อนี่นะ กล่อง ผ้ายาง ที่จริงเขาเอามาคุมเฮาด้วยด้วยนี่ ผ้ายางคุมเฮานี่
ข้างบนใช่ไหม เห็นใน TikTok อยู่
แต่อีพ่อรวย
เอามา
ก็เลยเอามาปูเล่น
คลุมดิน
<laughs> นี่นะ อีพ่อพาเอามาปูเล่นนะ หมักดิน หมักยาฆ่าเชื้อ หมักปุ๋ย แล้วก็จะลงปลูกกัน น่าจะปลูก เดือนหน้าหรือเปล่าเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนึง แต่วันนี้มีเซอร์ไพรส์อยู่นะ แบบกล้องจะมัวมัวแบบคลักคลักนิดนึง <laughs> เสร็จแล้วก็นอนนะวันนี้
เดี๋ยวถ่ายให้ดูตอนปูผ้ายาง
เดี๋ยวปูผ้ายางเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนึง เอา